ค่ะดูดวงชาวราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหาหกหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วค่อนข้างดีเนาะ อย่างแรกเลยก็คือว่าสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนะคะ จาก จากเจ้านายหรือว่าใครๆก็ตามนะคะ จากลูกค้าก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือว่าทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้นะคะ ในเดือนนี้เป็นอะไรที่ดีค่อนข้างดีนะคะ รวมถึง จะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองนะคะ ในที่ทำงานก็แปลว่างานในงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสำเร็จมาก พอสมควรนะคะ ต่อไปในเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้ดูแล้ว ค่อนข้างมีปัญหานะคะ อาจารย์อยากจะเตือนว่า เงินเดือนนี้แม้ว่าคนราศีกันนะคะ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าประหยัดสักเท่าไหร่อะค่ะ มันจะมีเรื่องของ ของค่าใช้จ่ายที่ที่ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เงินที่เราหามาได้เนี่ยไม่ไม่พอที่จะที่จะใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ เรื่องนี้ขอเตือนนะคะ ระวัง จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มีคดีความได้นะคะ ค่ะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักของชาวราศีกันนะคะ เดือนนี้ดูแล้วดีนะคะ ดี ขอให้ประคับประคองเรื่องความรักไปนะคะ ไม่ว่าเราและเขานะคะ จะมีงานเขาเรียกว่าวุ่นวายเรื่องการทำงานมากแค่ไหนเนี่ย แต่ว่าขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เขาเรียกว่า ติดต่อกันอยู่สม่ำเสมอค่ะ มีความรู้สึกอะไรก็แชร์กันแบ่งปันกันคุยกันบ่อยๆอะค่ะ ตรงนี้เดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องสุขภาพชาวราศีกันนะคะ สุขภาพเดือนนี้มีปัญหานะคะ อาจารย์ดูแล้วว่า จะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ เรื่องกระดูก หรือว่าเส้นประสาทนะคะทำให้เราอาจจะต้องนอนพักสักระยะหนึ่งนะคะ ท่านท่านที่ มีปัญหาเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องแอดมิดเลยนะเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีการ ผ่าตัด อาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมสุขภาพของเรานะคะ ต่อไปเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะของชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยอาจารย์อยากจะให้ ให้ถ้าเป็นไปได้นะคะ วัดไหนอ่ะที่ มีบริจาคที่ดินนะคะ ก็ให้ร่วมบริจาคที่ดิน หรือว่าบริจาคอะไรก็ตาม อาจจะเป็นปัจจัยนะคะ เท่าที่เรามีเท่าที่เราได้เนี่ย อะไรก็ตามสร้างที่มันเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ตรงนี้จะเป็นการแก้ดวงเสริมดวงที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง